งานประจำมันเฮงซวย ต้องตอกบัตร แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น เก็บเงินสักก้อนแล้วลาออกมาเทรดหุ้นดีกว่า จะได้สบายนะครับ หากคุณผู้ชมคิดแบบนี้นะครับ ผมมีความจริงอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง คำถามแรกที่ผมจะถามคุณผู้ชมคือ คุณผู้ชมเนี่ยมีเงินกี่ล้านครับผม หนึ่งล้าน หรือว่า ห้าล้านขึ้นไป ถ้า ห้าล้านขึ้น บ้านคุณผู้ชมเนี่ยรวยอยู่แล้วครับผม บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ เราโฟกัสแค่เงิน ห้าล้านของเรากับเรื่องการลงทุนแค่อย่างเดียว เรื่องอื่นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะครับ ความสบายก็จะเพิ่มขึ้นสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ feel ประมาณว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าเส้นชัย แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องรับผิดชอบตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกมีภาระด้วย ผมมีความจริง ห้า ข้อมาเล่าให้ฟังครับผม พอเราไม่ได้ทำงานประจำแล้วใช่ไหมครับผม เราก็จะไม่มีคนคุม ไม่มี plan ที่ต้องทำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องทำอะไรยังไงบ้างใช่แล้วครับผม planner ต่างๆ เรื่องการใช้ชีวิต เราต้องเป็นคน plan เองทั้งหมดเลย ถ้าใครที่เคย plan ชีวิตตัวเองอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ plan ไปปกติเลยนะครับผม แต่ว่าเรื่องของวินัยเนี่ยต้องเป๊ะมากถึงมากที่สุดครับ ทำไมถึงต้องเป๊ะใช่ไหมครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทุนไม่เยอะ ทุนไม่เยอะนี่แหละครับผม มันจะบังคับให้เราต้องเทรดเพื่อหากระแสเงินสดในกรณีที่เราจะหาเงินมาใช้จ่ายด้วย เรื่องแรกครับผม เรื่องที่หนึ่งการทำการบ้านครับ ทุกวันนะครับหลังตลาดปิดเราต้องทำการบ้านนะครับ หาให้ได้ว่าพรุ่งนี้หุ้นตัวไหนจะวิ่ง หรือว่าหุ้นตัวไหนวอลลุ่มเข้านะครับ การทำการบ้านก็จะอยู่สักช่วงหนึ่งชั่วโมงถึงสามชั่วโมงทำไมถึงต้องทำทุกวัน เพราะเราจะหาว่าทำยังไงก็ได้ให้หุ้นมันวิ่งเร็วที่สุดเมื่อเราซื้อ เพื่อให้ได้กระแสเงินสดมาใช้ในรายสัปดาห์ครับผม ข้อที่สองครับผม คุณผู้ชมต้องทำตัวให้พร้อมเทรดตลอดเวลาการเทรดครับผม ถ้าจังหวะมันพลาดแล้วอ่ะมันจะพลาดเลย ก็คือถ้าพลาดหุ้นมันวิ่งไปเลย กว่าจะมีจังหวะใหม่เนี่ย มันก็นานพอสมควรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพลาดขึ้นมานะครับ การบ้านที่เราทำมาเมื่อคืนนะครับผม หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงที่เราทำมาเมื่อคืน ถ้าพลาดคือศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมต้องมีโฟกัสกับหุ้นที่เรากำลังเทรดมากๆ โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดเปิดเนี่ย สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งอะช่วงเนี้ยต้อง super focus เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้ตังค์คือได้ตังค์ในหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่สามต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมารอตลาดเปิดครับผม ตื่นมาทำอะไรใช่ไหมครับ เจ็ดโมงครึ่งหรือว่าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็ต้องตื่นมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมจิตใจให้พร้อมนะครับ ไม่ใช่แบบว่ารีบๆไปเทรดอะไรแบบนี้ครับผม มันจะทำให้การเทรดแย่เข้าไปอีกนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ เราจะดูข่าวเศรษฐกิจดูทิศทางตลาดครับผม มีข่าวอะไรไหม เกี่ยวกับหุ้นตัวไหน ข่าวต่างประเทศเป็นยังไง ดาวโจนส์อะไรแบบนี้ปิดบวกลบยังไงครับผมเพื่อที่เราจะหาข่าว เพื่อที่จะหาโอกาสในการซื้อเผื่อมันวิ่งตามข่าวในวัน เราก็จะจับหุ้นตัวนั้นได้ และสามารถทำกำไรได้นั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่สี่ บันทึกการเทรดครับผม Trading Record เอ่ยหรือว่า Trading Journal เอ่ยนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมถามกับตัวเองว่า ผมมานั่งทำอะไรเฮงซวยอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากทำที่สุดเทรดเดอร์ทุกคนไม่อยากทำมากที่สุดแต่มันจำเป็นมากที่สุดทำไมอ่ะก็แค่การจดบันทึกมันจะจำเป็นอะไรครับผมเพราะว่าการจดบันทึกนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวเองครับผมว่าเวลาเราได้กำไรหรือว่าเสียเงินเราทนเขียวได้ไหมเราปิดออเดอร์ก่อนหรือเปล่าอย่างเช่นคุณผู้ชมบางท่านแบบปิด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปิดแล้วแต่มันวิ่งไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นี่คือการทนเขียวไม่ได้ถ้าเราบันทึกเราก็จะเห็นปัญหาหรือว่าเราปล่อยให้มันแดงเกินไปก็คือแบบว่าผิดทางไม่รีบหนีอ่ะก็ไปยื้อมันอยู่นั่นอ่ะนะครับเราก็จะเห็นปัญหาของตัวเองนะครับผมหรือจะเป็นนะครับสัปดาห์นี้เราเสียตังค์เราเสียเพราะเราหัวร้อนหรือเปล่านะครับหรือว่าเราเสียตามแผนถ้าเสียตามแผนก็แล้วไปถ้าเกิดว่าเสียเพราะหัวร้อนเราก็ต้องแก้ปัญหาครับผมปัญหาเดิมเนี่ยมันจะเกิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างนั้นจนกว่าคุณผู้ชมจะแก้มันไปนะครับถ้าคุณผู้ชมแก้มันเสร็จปุ๊บนะครับปัญหาก็จะจบแต่ว่าใครที่เทรดมาหนึ่งปีสองปีและไม่จดนะครับก็จะไม่เห็นปัญหาของตัวเองนั่นหมายความว่ามีใครบางคนที่แบบว่าเทรดมาปีสองปีแล้วแต่ยังแก้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ปัญหาของตัวเองทำไมถึงไม่รู้เพราะไม่ได้จดไว้ทุกๆวันไงครับผมดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่จดเนี่ยรีบจดตั้งแต่วันนี้เลยข้อที่ห้าครับผมการที่เรามาเป็น full time หรือว่าแบบการเทรดหาเงินครับผมเราจำเป็นต้องหาความรู้ที่จำเป็นต่อการลงทุนหรือว่าจำเป็นต่อการหาเงินของเราตลอดเวลานะครับนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยเขาจะมีจุดบกพร่องรวมถึงตัวผมเองก็จะมีจุดบกพร่องหลายๆอย่างอยู่นะครับเราก็ต้องค่อยๆปิดจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มจุดแข็งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้มันได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากสิ่งที่ต้องรู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของจิตวิทยาครับผมก็คือแบบปรับปรุงจิตใจตัวเองให้ไม่ไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้าไม่ให้เครียดเกินไปเวลาเทรดให้สมองผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยครับผมเกี่ยวกับการทำแผนในแต่ละวันให้มันเป๊ะแล้วก็การรักษาวินัยทำงานให้มันครบทุกอย่างในแต่ละวันอะไรประมาณนี้ครับผมให้มันเป๊ะๆหน่อยนะครับผมนี่ก็คือห้าข้อที่คุณผู้ชมต้องทำเวลาที่เป็น full time มันไม่ได้สบายขนาดนั้นมันก็เหมือนกับการทำงานประจำเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่าไลฟ์สไตล์มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเรานั่งเฝ้าจอหรือว่าเราอยู่หน้าจอทั้งวันอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีใครมาคุมเราเราต้องคุมตัวเองมันก็เหนื่อยคนละแบบมันนะครับทีเนี้ยเรื่องสุดท้ายครับผมกรณีถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำครับผมบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความสุขกับงานอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็น full time เลยไม่จำเป็นเลยนะครับเราสามารถแบบแบ่งเงินบางก้อนมาเทรดอาจจะยาวหน่อยแบบเทรดแบบไม่เฝ้าจอคุณผู้ชมสามารถทำได้นะครับมันทำได้นะเทรดแบบไม่เฝ้าจอครับผมแบบสิ้นปีมากำไรสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะแค่นี้สบายๆแล้วครับผมการเทรดพาร์ทไทม์นะครับเป็นรายได้เสริมไปหรือว่าพี่ๆบางท่านอาจจะแบบลงทุนแบบยาวเก็บเงินไว้เกษียณอะไรแบบเนี้ยเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น full time นะครับหากคุณผู้ชมเนี่ย happy กับงานหลักอยู่แล้วตอนเนี้ยมันสามารถแบบทำคู่กันไปได้ครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น full time เลยนะครับสุดท้ายครับผมความสบายครับผมทุกอาชีพอะหากเราอยากประสบความสำเร็จนะครับผมความสบายมันไม่มีหรอกครับผมมันมีแต่ งานไหนที่อ่ะเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราทำแล้วมันได้ตังค์เยอะ เราทำแล้วมันมีความสุขเท่านั้นเองครับผมนี่ก็คือข้อคิดทั้งหมดในวันนี้ครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ได้กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ